สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมาเจาะลึกกันนะครับ เกี่ยวกับคุณสมบัติสำคัญที่ควรรู้เกี่ยวกับ iPadOS นะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ด้วย iPadOS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำแผนธุรกิจ จดโน้ตในชั้นเรียน สเก็ตภาพที่มีรายละเอียด แล้วก็ถ่ายหรือตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ยังสามารถติดต่อกับเพื่อนๆและครอบครัวอยู่เสมอได้ด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันนะครับว่า iPadOS เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอะไรที่ยอดเยี่ยม แล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยทำสิ่งต่างๆ ในแต่ละวันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาเริ่มกับการปรับแต่ง iPad นะครับ การปรับลูกค้าเนี่ยสามารถปรับแต่ง iPad นะครับ เพื่อบ่งบอกสิ่งที่ตนเองสนใจแล้วก็ชื่นชอบได้ด้วยนะครับ iPad เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถแตะหน้าจอล็อกค้างไว้นะครับ เพื่อเปลี่ยนภาพพื้นหลัง แล้วก็เลือกภาพจากคำแนะนำก็ได้ หรือว่าจะเอาภาพที่ตัวเองชอบที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วมาทำเป็น wallpaper ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนสีแล้วก็ฟอนต์แล้วก็ปรับลุคของวันที่และเวลาได้อีกด้วยนะครับ ก็อย่างภาพตัวอย่างที่เห็นนี้นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ widget นะฮะ widget เนี่ยลูกค้าสามารถเพิ่ม widget บนหน้าจอ home หรือหน้าจอล็อกได้นะครับ แล้วก็ทำให้ widget เนี่ยมาแสดงผลเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่เหลือบมองนะครับ แล้วก็ widget เนี่ยมันจะเป็นแบบ interactive ด้วยก็คือสามารถเคลื่อนไหวได้ แล้วก็เป็น แบบ real time นะครับ อย่างเช่น widget ตัวนาฬิกาเนี่ยมันก็เราก็จะเห็นนะครับว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมันวิ่งไปตลอดเลยเข็มมันเดินตลอดนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเผื่อเราฟังเพลงหรือฟังพอดแคสต์นะครับพอดแคสต์เนี่ยก็สามารถเล่นกดเล่น Play Pause ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดตัวแอปเลยด้วยซ้ำนะครับเล่นผ่าน widget ไปเลย ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นศูนย์การควบคุมนะครับ ศูนย์การควบคุมเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถปรับความสว่างภาพขนาดข้อความ แล้วก็คุณสมบัติการช่วยการเข้าถึงที่เราเปิดเพิ่มเข้ามานะครับ ให้เราเนี่ย ลากจากขวาบนจอนะครับ ไม่ว่าจอจะหันตะแคงหรือหันท่าตรงเนี่ยก็ลากจากขวาบนจอลงมานะครับ มันก็จะเจอศูนย์การควบคุมหรือ Control Center นั่นเองนะครับ เพื่อปรับแต่งสิ่งต่างๆ แล้วก็ปรับเปิดปิดการใช้งานต่างๆนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นการทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นด้วย iPad เช่นกันนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถเปิดแอป สอง แอป หรือว่า สอง มุมมองใน แอปที่มันเทียบเคียงแบบในรูปตัวอย่างนะครับ ฟีเจอร์นี้เรียกว่า Split View นะครับ Split View เนี่ยมันจะเป็นการที่ทำสิ่งต่างๆได้โดยที่เปิด สอง หน้าจอคู่กัน แล้วก็เราสามารถขีดเขียนบนรูปภาพในหน้าต่างหนึ่งแล้วก็ลากรูปภาพจากอีกหน้าต่างหนึ่งไปวางในข้อความได้นะครับ อย่างตัวอย่างที่เห็นก็เราสามารถเปิดแอป Photo กับแอปโน้ตคู่กันก็ได้นะครับ เราสามารถเขียนโน้ตแล้วก็ลากรูปจากแอป Photo เนี่ยข้ามมายังโน้ตได้ โดยที่แสดงผลอยู่บนหน้าจอเดียวกันนั่นเองนะครับ ตัวถัดมานะครับ ฟีเจอร์นี้เรียกว่า Slide Over นะครับ เวลาที่เราใช้ Slide Over เนี่ยหน้าต่างเล็กๆ จะปรากฏอยู่ด้านข้างของหน้าจอนะฮะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับ Split View ได้ด้วย ลูกค้าเนี่ยจะสามารถทำสิ่งต่างอย่างเช่นพูดคุยกับครอบครัวผ่านแอปข้อความ ในขณะเดียวกันก็คัดลอกรูปภาพจาก Safari เนี่ยมาลงในแผนการท่องเที่ยววันหยุดหรือก็แชร์ไว้ที่โน้ตได้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างเช่นเราเปิดแอปแบบใน รูปตัวอย่างนะครับ เปิด Safari หน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งเปิดแอปโน้ตไว้นะฮะทีนี้เนี่ยเราสามารถพับจอใดจอหนึ่งเนี่ยลงไปเป็นจอเล็กๆอยู่ด้านข้างได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัว Split View เนี่ยเพิ่มแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาให้อยู่บนหน้าจอได้อีกเช่นกันนะฮะ จริงๆเหมือนกันเปิดสามหน้าจอนะครับ แต่หน้าจอที่สามมันจะไม่แสดงผลก็จะแสดงผลย่อไปอยู่ด้านข้างนั่นเองนะฮะถ้าใครที่เคยดูหนังผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แล้ว ย่อหน้าจอลงไปนั่นแหละครับ มันก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เป็น Picture in Picture อย่างหนึ่งนะฮะเวลาที่เราเลือกใช้งาน Slide Over นะครับ ตัวต่อมาก็คือเป็นฟังก์ชันตัวจัดการให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถใช้หลายแอปพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็จัดเตรียมพื้นที่ทำงานในแบบที่ต้องการได้ด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะมี Stage Manager หรือว่าตัวจัดการให้อยู่ตรงกลางเนี่ยลูกค้าสามารถย้ายแล้วก็ปรับขนาดหน้าต่าง ดูหน้าต่างที่ซับซ้อนกันอยู่ในมุมมองเดียวกัน แล้วก็สลับไปมาระหว่างหน้าต่างนั้นได้อย่างง่ายดายนะครับ ตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกับบนเครื่อง Mac นะครับ สังเกตว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่เปิดอยู่เนี่ย มันก็จะไปพับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็โชว์ให้เราโฟกัสอยู่แอปพลิเคชัน หนึ่ง หรือ สอง แอปที่อยู่กลางหน้าจอนะฮะตรงนี้ ก็จะสามารถสวิตช์ไปมาระหว่างแอปพลิเคชันได้ โดยการกดปุ่มจัดการให้อ่าตัวจัดการให้อยู่ตรงกลางหรือ Stage Manager ตัวนี้นะครับ พอกดมาปุ๊บมันจะเป็นมุมแบบ Bird Eye View นะครับ มุมมองด้านบน เพื่อให้เราเห็นว่าแอปพลิเคชันอะไรเปิดการทำงานอยู่บ้างนั่นเองนะ สุดท้ายก็จะเป็นการพูดถึงแอปที่ทรงพลังที่มีอยู่บน iPad นะครับ อย่างตัวแอป Note แล้วก็แอป พี ดี เอฟ เนี่ยแอป พี ดี เอฟ เนี่ย ตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถจดไอเดียสร้างรายการแล้วก็สแกนเอกสารในแอป Note ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำเครื่องหมายในไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ด้วยโดยใช้ตัว Apple Pencil นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เรากรอกแบบฟอร์มเนี่ยมันก็จะทำได้รวดเร็วขึ้นโดยการป้อนอัตโนมัติ แล้วก็ยังใช้แอป Note แล้วก็แอป พี ดี เอฟ เนี่ยอัปเดตให้ตรงกันเสมอกับ ทุกอุปกรณ์บนอุปกรณ์ของ Apple ด้วยผ่าน iCloud นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆเวลาที่เราจัดการสิ่งต่างๆ บนแอปพลิเคชัน Note หรือว่าบนไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ย เราสามารถใช้ตัว iCloud เนี่ยทำการ sync ไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ หรือถ้าไฟล์ไฟล์เนี่ยมันอยู่ใน iCloud อยู่แล้ว sync ไปยังอุปกรณ์ทุกตัวอยู่แล้วเนี่ย เวลาที่เราเอา Apple Pencil ไปกรอกหรือว่าวาดหรือเขียนจดลงไปเนี่ย มันก็จะทำการ sync ไปยังอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์ของเรานะครับ ที่ใช้ iCloud เดียวกันนั่นเอง ถัดมานะครับก็เป็นแอปที่ Apple พยายามจะชูให้ อ่า ผลักดันให้คนทั่วไป ไม่ว่าจะนักเรียนนักศึกษาคนทั่วไปเนี่ยใช้งานมากขึ้นนะครับ คือแอป Freeform นั่นเอง แอป Freeform เนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรวบรวมไอเดียไว้ในผืนผ้าใบเดียวนะครับ เป็นแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย ไม่ว่าเราจะแทรกรูป จัดการรูปเขียนไอเดียต่างๆ ลงไปเนี่ยคิดซะว่าเป็นไวท์บอร์ดที่ไม่มีขอบเขตจำกัดนั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถแชร์ไฟล์โน้ตไฟล์ลิงก์วิดีโอต่างๆ แล้วก็ยังทำงานร่วมกันกับคนอื่นแบบเรียลไทม์ได้เนี่ยทำให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าตัว Freeform เนี่ยเราสามารถแชร์ผ่านตัว iCloud ได้ แล้วก็ออกแบบไอเดียกันแบบเรียลไทม์เราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกันก็ได้นะครับ สมมุติว่ามีแปลนแปลนหนึ่งเราต้อง อาวาดหรือเขียนจดลงไปเนี่ย เราสามารถออกไอเดียของเราโดยที่ให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขียนเพื่อต่อเติมไอเดียของเราได้ด้วยนะครับแบบเรียลไทม์ สุดท้ายก็จะเป็นการพูดถึงตัวแอปสุขภาพนะครับ แอปสุขภาพบน iPad เนี่ยได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้ประโยชน์จากจอภาพที่มีขนาดใหญ่นะฮะ ลูกค้าเนี่ยจะสามารถดูข้อมูลสุขภาพของตัวเองได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถสร้าง อาการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการทานยา การติดตามรอบเดือน หรือแม้แต่การแชร์ข้อมูลสุขภาพกับผู้อื่นได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ อ่ะก็พัฒนาต่อยอดมาจากแอปสุขภาพบน iPhone นั่นเองนะครับ คราวนี้ก็มาอยู่บน iPad ที่จอกว้างขวางขึ้น เพื่อที่จะดู ข้อมูลทางสุขภาพของคุณลูกค้าเนี่ยได้อย่างชัดเจนแล้วก็เต็มตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคุณสมบัติต่างๆนะครับ ทีนี้มันจะมี คำถามปลาย topic นะครับ ก็คือ เขาจะให้เราจัดคู่จับคู่คุณสมบัติของ iPadOS แต่ละรายการ แล้วก็ ให้ตรงกับคำอธิบายนะครับ ก็ข้อมูลเหล่านี้มันก็จะมีลูกค้าสามารถดูข้อมูลได้อย่างรวดเร็วบนหน้าจอโฮมหรือหน้าจอล็อก หรือแม้แต่ทำนั่นทำนี่ด้วย widget ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว ฟีเจอร์นี้ตรงกับ widget นั่นเองนะฮะ ถัดมาก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถสลับไปมาระหว่างแอปต่างๆ แล้วก็ทำงานบนหน้าต่างที่ทับซ้อนกันได้จากมุมมองเดียว อ่า ตรงนี้ครับมุมมอง Bird Eye View มุมมองเดียวก็คือตัวจัดการให้อยู่ตรงกลางหรือ Stage Manager นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ ลูกค้าสามารถเขียนโน้ตแชร์ลิงก์แล้วก็ช่วยกันคิดไอเดียในแบบเรียลไทม์บนผืนผ้าใบเดียวแบบไม่มีที่สิ้นสุดอ่าฟีเจอร์นี้ก็เพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือ Freeform นั่นเองนะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็ยินดีติดตามนะครับ สวัสดีครับ